สวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะมาแจ้งข่าวเล่าเรื่องให้กับทุกท่านได้รับชมรับฟังนะครับว่าเมื่อวานนี้เกิดอะไรขึ้นที่จังหวัดบึงกาฬนะครับก็เมื่อวานนี้กันมีการประชุมนะครับเรื่องโครงการก่อสร้างสนามบินที่จังหวัดบึงกาฬนะครับระยะทางประมาณ สองพันห้าร้อย เมตรนะครับที่รันเวย์ในการขึ้นลงของ เครื่องบินที่สนามบินจังหวัดบึงกาฬนะครับซึ่งโครงการก่อสร้างเมื่อวานนี้นะครับมีการประชุมแจ้งเรื่องการรันเวย์จอดและก็เรื่องผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งรัฐมนตรีกระทรวง มหาดไทยนะครับหรือมทสองนะครับท่านทรงศักดิ์ทองศรีนะครับเป็นผู้เข้าร่วมประชุมกับอธิบดีกรมท่าอากาศยานที่จังหวัดบึงกาฬเมื่อวานนี้นะครับเดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังจากมทสองกันนะครับ
จริงแล้วเนี่ยพื้นที่ของบึงกาฬเป็นจังหวัดซึ่ง มีศักยภาพ นะครับในการที่จะมีการขนส่งที่สะดวกสบายนะฮะโดยเฉพาะเครื่องบินเนี่ย อันนี้อันนี้อันนี้ควรจะมีด้วยซ้ำเพราะนะครับเพราะว่า มีแหล่งท่องเที่ยว มากมายนะครับเป็นเป็นจังหวัดชายแดนนะครับแล้วก็มี ความไกลนะครับ จาก center อีกหลายๆแห่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย โอกาสที่ควรจะมีสนามบินนะควรจะมีแน่นอนเพียงแต่ว่า ถามว่า ขั้นตอนของการก่อสร้างสนามบินเนี่ยนะฮะมันมันไม่ใช่ว่าจะสร้างเลยได้ได้เลยนะฮะ มันเป็นโครงการ โปรเจกต์ที่ใหญ่นะครับแล้วมีกระทบกับ อย่างอื่นด้วยเฉพาะเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็ทำอะไรก็ต้องเป็นไปตามหลักการ กฎการบินสากลเขาเรียกว่า ไอ เค โอ นะครับซึ่ง วันนี้ผมผมผมอยากจะบอกว่า ขั้นตอนของการทำสนามบินเนี่ยมันไม่ใช่เพิ่งเริ่มนะฮะ มันได้ถึงว่ารู้ว่าจะสร้างตรงไหนแล้ว นะครับผลการศึกษาเลือกสถานที่แล้วความเหมาะสมอยู่ตรงไหนนะครับนะครับสองเนี่ย วันนี้เป็นขั้นตอนที่สองแล้วนะครับเรื่องของการที่จะกำหนด ขอบขอบเขต ของโครงสร้างของสนามบินว่ามันจะมี รันเวย์ลักษณะยังไงอาคารยังไงกระทบสิ่งแวดล้อมอะไรต้องจัดการเรื่องที่ดินยังไงนะครับมันก็เป็น process ขั้นตอนขั้นตอนไปนะครับซึ่งถามว่าใกล้ไหมใกล้แล้ว นะครับใกล้แล้วนะครับแล้ววันหนึ่งก็สำเร็จ เพราะว่ามันเป็นขั้นตอนที่ถูกเดินไปโดยระบบของมันนะครับไม่ใช่ว่าคิดนะมันเป็น process ของการจัดทำเรื่องสนามบินต้องหนึ่งสองสามอย่างนี้ก็เหมือนสร้างสะพานนะนะครับมันก็ไม่ใช่อยู่จะสร้างมันก็มี process ของการศึกษา ออกแบบ ศึกษาสิ่งแวดล้อมตั้งงบประมาณ ถ้ากระทบกับที่ดินก็ต้องเวนคืนที่ดินจัดการเรื่องที่ดินอย่างเงี้ยสนามบินก็เหมือนกันนะครับขั้นตอนอยู่ตรงนี้แต่ว่า วันนี้ก็ อยู่ที่ประชาชนนะครับเข้าใจนะครับสองก็ต้องมี การจะตั้งงบประมาณนะครับ เมื่อไหร่มีการจะตั้งงบประมาณก็โอกาสของการสำเร็จก็จะเร็วเร็วขึ้น แต่เชื่อมั่นว่า ผมว่าประมาณสัก ปีเจ็ดหนึ่งนะเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งน่าจะเราได้มีโอกาสได้ใช้สนามบินอย่างแน่นอนนะ
ใช้ชีวิตไปด้วยกันกับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง All New Toyota Veloz ซื้อวันนี้เลือกรับข้อเสนอสุดพิเศษถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้